สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีบทุกคนพูดพักพี่น้องพักพักเต็มครัวอันนี้ก็คือเอมันี่เนาะปัจจัยของเอินมันี่ทางดูเอเอ,เอนี่แหละนี่สื่อซอยทางอันไคนาะเออทางบอกเอ้อเอนาะเป็นจํานวนเงินอยู่พันเก้าร้อยเอามาลงเหลือเเสาอันนี้แม่น พันพันเก้าร้อยบาทผ้ไไาไผ่บ่เงอไหเฮ้ยเอาข<ป>อางไปผู้ได้ผู้ยิ่รถหผู้เอาลงไปมอบให้อน,นะก่อนผ้าไผ่มาหอดวัดรหอดว่าส์ซจอยบาร์ดีพนักบ้านซาจอยเตรียมคนนักเติะเต้ยฮักกะล่างทัวฮักกะแรกฮักกะคืน ของไอ้ซอยกับคงสุดท้ายท้ายสุดเลยได้เฮ้ย mm, no, no, no. อ้อาวจอยหิวไ,ได้เดีเฮ้ยมันบัวนักตีไปไปอันนี้เอาไว้นี่เลยเฮ้ยเอาไว้คั่วตัวนี้อันนี้ก็ไว้คั่วเนาะไปไปเจ้าุวดเลยไปไป

เออเอามาเมื่อไหร่นั้นได้จากมืออันนี้เป็นนี่นะนีอันนั้นยายลายอันลายนิ่มเป็นน้ำตาลกับอันสักคู่เอาไปไหวค้าวเฮ้ยตัวนี้อันนี้ไหวอันเอาไว,ว้ถวายพระกับยาค้เาเด้อ<ะ>อืออ้าวเราพ่ายกาวค้ำขอบใจเพื่อนเลยเราผ่าู่เก่านะั่นแหละไอ้แมทธิวสบายดีพี่น้องหมดนี้ก็ยันบายๆเด้วย ต้มแทงเพิ่งได้ำสุมแท่นึ่งเอ็ม้อยน่เน่ได้สิ่งไะอย่างอยู่พูเอาไว้คั่วเอามาบวชอันนี้นะ แล่ความเก็บวอยใดความไข่บ่อนี่เดิพไปน้องเอ้ยงานโลค้าบอยมากมีเนกว้าีดจางไร่มันตกเปนน้ำไผ่มันไหลเป็นน้ำหนามใชทุกคนอะน้องคุณจะต้องอะไรมาด้อหกลับมือด้วยโกกเก่าด้อยยาม่บายมาไปดิใช่ทุกบุนี่ความหนัาใจโหรชุดบุญผองไหนมากินมาทานใน้่วงกันคนหละที่ละแดนก็ตหักกันแ่งกันโดยอันซื้อมานี่ก็ เถือซ้ำเถื่อสีเถือถอะไรนะเอามาขายนี่เแต่ละพันกว่าบาทพันกว่าบาทแล้วกาซื้อปลาซื้อหมูซื่อนั่นซื้อนี่ถือว่าเงินอ่อยกะบไก่สีเบิดแล้วเนาะสั่งมัาผิกอีกซองรูดนี่อ่ะบัตนี้กะสีออกตลาดพาซาจ่อยไปหาสื่อหมอไผ่ก็บ้านนี้ เออซื้อหมอไพ่ก็ไปซื้ออันคล้องมาใส่จำฮันจำเพนมืออื่นหมอไพ่ยันนาหมอ่ฉันจะเออหมอไพ่ใส่รถไดพะผ้านั่งจอยอะไรมิมิต่ยางกับยางแบตเสื่อมโอ้ยได้แต่อันเกี่ยวข่า grab fc เอาหายก็นั่งว่าซื้อนั่นซื้อนี่กับเบิร์ดแล้วก็เสริมสวยเสริมงามกับเบิร์ด บานนี้อ้พากมาให้ก็เลยว่ายุดจอยไปซื้อบอภไย่ด่วนเออก็เลยสิได้ขี่มาได้ย่างกับต้นนี่แหละเอามาหอดห่านแล้วเฮ้ยมันขี่ไปได้อยี่บ่บอกคนด้วยได้ไม่ได้แล้วสากสากได้ในหนึ่งระเบิดขี่ไปสามีเบิดแล้ว สายไฟตายโม่ท่านเจ้าไปได้อยู่แต่หมอไปได้อยู่กอร์เป็นหมอไฟเออเออแล้วจะขี่หนึ่งเป็นสายไฟไปได้สาขาอยู่ขี่ไปในเดียวมันเบื่เว้ยแล้มันเป็นหมอไฟอ่ะเออก็ะเช้าตัวลายตัวนี้ก็มี่ตัวตัวดีนะเท่า์ไก่ตัวนี้กอร์อ๋อนี่จะสวมพังคูณดิฉันสวมมาสามอยู่อืมสวัสดีเด้ตัวดีเก็พังไปเออเอาตัวดีนะเฮ้ยอันยังอยู่เออ รถของเธอเนะ่มันเป็นรุ่นใหญ่ตนะกี้นะรุ่นแปดเก้าพันเงินการเลืง้เลงเลื้งหนึ่นะเอาฟังห้ามกับแบบนี้ 2, 000, เยย 23, 000, ลยดีเขก็มีหลายอบแต่ว่าใหม่สองพันเฮ้ยสองใบก็มีบนึ่งนี้่นคายสองพันสามลลดหาย้าแม่นบอมาก,กับเองนี่่นบวลด้ด้นี่ผลเคยเห็น ซานซานอ่ะมึงจช่วยซื้อให้แล้วซา,า,า,าเองซื้อให้ตู้กันเถื่อนึงแล้วเมื่อเนี้ยเองเอาเงินไวน้ในตัวสามพันเนาะสามใบอ่ะส่งคืนแล้วกระจายมายไพ่แบบนี้จ่ายจกคำว่าไพ่แจกซองใบเฮ้ยแจกซองใบเออแจกซองใบค่ะ ย่อขึ้นทยาหลดเฮ้ยบนี <S <s ้ได้ขี่แล้วเพต้องย่างเฮ้ยนักบ่นักละให้อันเพื่นผู้ชายนั่นอันเดี๋ยวนางเอาเกิดเลยโอ้ยบัวมีแห้งละเปิดพาไทยเฮ้ยนางก็แห้งเติม ประสวยัสวยเลาะเลาะเลาะ,ละไปทางใดเฮ้ยทางนาัชสุดแหละกลัไปเลาะทางนาั้นลองเบิง่งค่ะมีอาหารเป็ดตาแสบข้าวปลาหมา่าวปลาแซ่บ กระเดาก่เสียพะเขาเว้ยซามัดซิบอะไรบอข้าวเจาะกับคร้ายแพ่งนู่้เว้ยเกิดตามธรรมศาสตร

ได้มาเลยไปรออีกว่าจะจับเอามาี่น้ำพักท่งเท่าไหร่สินซื้อน้ำพักเหมือนไปกินโอ้ปลาทูใหญ่นี่่ก็ไอิงใหมม่เทกจะเอาอืม้มเ้ยแหนมตูดแหลม กุ้งโล่เธอได้กุ้งนะกุ้งพายโล่เธอได้่หรอเซนหา มาหอดมาเทงเลยพี่นอ้องตอนนี้เฮากำลังแม่นเอาน้ำดื่มลงไว้เนาะซื้อน้ำดื่มซาวแพคซาวแพคเนี่ยจะหาล่อยอน้องพี่นอ้องเฮ้ยหนะมอไพน่ะให้เองแกเมกื่อไหร่หายเลือดหรือตัวสิเอาขามือเอง เออเองแกทำกันเลยน,น้ำดื่มเนี่ยก็เป็นของไอเม็ดที่อยู่เนาะปาจัดตักจัดเต็มจัดให้ครบทั้งของอยู่ของกินทั้งน้ำดื่มเอาให้ครบเนาะทั้งเรื่องถวายพระถวายยาคู่ถวายยา,ยอ <c oughs> า้อ <c oughs> ไม่ลงทันขั้วก็ไดเลยพวเพิ่มปิดก็ไดที่พามันออเออแล้วจะไปแกนะลกันเดี๋มาเบิ่องดูคลองนะคลองเสียลงอยู่ในวัดนะเบิดแล้ว

ตาเคือเอาลมแล้วหัวคิงกับอ, <c oughs> อยู่ในนี่ทามน่องด้วยหางเบิ่งลวในกระตานะ <c oughs> โอ้ยมือจนแตก <c oughs> มือเริ่มแตกลวเอาอะไรเหวีหีข่า Tháo nắng บ่น่ะ Nào หนัง <laughs> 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 nào, nào lôm ถ้วยแจ่วก็ lôm ลม gì khác vô กินยังให้จอยหลับซีนหลับปลาเอะกอยเป็นห่วงวยนะนั่นกวยมาคอไปเองพักันกินข้าวแรงเน้อนี่เนาะกินข้าวแรงบ่อาเส้นเสแบเส้นเสแบ หลั <laughs> ลบปาลาหลับสีบม,ะนะมีหลับสีหลับปลาไปเมือม่อเมื่อ้าเวนก็เริ่มโต๊ะละผัวเห็นแต่กีฬา อยู่เห็ดกินกินเขาแรงแกงง่ายเนาะพี่น้องความืมอมืดเบลอตาแล้วซาแพงก็สิดเดินทางเมืองก่อนก็สิพอจะคิดกันเด้หากอะไรก็แชร์ก็ติดตามในไ,ได้พี่น้องก็พกอกันคิดนะก่อนอื่นก็เขาเวทไซตให้พ่อันให้ทางผู้ใหญ่จะดีเนาะหรือว่าทางอายเอื้อยทางเมกาเนาะให้มีแต่สุขภาพแข็งแรงที่มาห่วมทำบุญและ เป็นบุญเป็นกุศลเด้อสาธุสบายดี